สถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาตึงเครียดอีกครั้ง เมื่อมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้จัดตั้งฐานปฏิบัติการใหม่ในระยะที่ใกล้กว่าที่เคย รายงานภาคสนามระบุว่าจุดตั้งฐานดังกล่าวอยู่ห่างจากเขตแดนไทยเพียงประมาณ 70 เมตรเท่านั้นทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยต้องเพิ่มระดับการเฝ้าระวังอย่างเร่งด่วน พร้อมทั้งส่งกำลังเสริมเข้าตรวจสอบพื้นที่ตลอดทั้งวันและคืน สร้างความกังวลให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่หวั่นเกรงว่าอาจเกิดเหตุปะทะหรือความเข้าใจผิดระหว่างสองฝ่ายได้ทุกเมื่อ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้จุดดังกล่าวเล่าว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมา มีความเคลื่อนไหวผิดปกติของทหารกัมพูชา ทั้งเสียงเครื่องจักรหนักการขนย้ายไม้กระดานและการติดตั้งสิ่งก่อสร้างลักษณะคล้ายป้อมเฝ้ายามทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมการสร้างฐานใหม่จึงอยู่ใกล้แนวชายแดนมากถึงเพียงนี้ หลายคนรู้สึกไม่สบายใจเพราะก่อนหน้านี้พื้นที่ดังกล่าวถือเป็นเขตรอยต่อที่สองฝ่ายหลีกเลี่ยงการสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวร เพื่อไม่ให้เกิดการตีความผิดจนเป็นชนวนความขัดแย้ง ด้านฝ่ายไทยได้ส่งทีมสำรวจร่วมเข้าตรวจสอบจากหลายหน่วย ทั้งทหารตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมใช้โดรนบินสำรวจจากระยะปลอดภัยเพื่อตรวจดูรูปแบบสิ่งปลูกสร้าง พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นดูเหมือนการจัดตั้งฐานชั่วคราวที่มีทั้งจุดสังเกตการณ์และพื้นที่พักกำลังพล แม้กัมพูชาจะยังไม่ออกแถลงการชี้แจง แต่ฝ่ายไทยได้เตรียมรายงานสถานการณ์ต่อกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อดำเนินการตามช่องทางการทูตและป้องกันไม่ให้สถานการณ์บานปลาย ขณะเดียวกันบรรยากาศในหมู่บ้านชายแดนเริ่มตึงเครียดมากขึ้น ประชาชนหลายครอบครัวเลือกที่จะย้ายเข้าไปอยู่กับญาติในพื้นที่ห่างไกลจากแนวชายแดน เนื่องจากกลัวว่าจะเกิดเหตุยิงตอบโต้เหมือนในอดีต บางคนบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องไม่กล้าลงไปทำไร่นาใกล้เขตแดน แม้เป็นพื้นที่ทำกินของตัวเองมานานหลายสิบปีก็ตาม ทุกอย่างดูเงียบเชียบผิดปกติแม้กระทั่งร้านค้าก็ปิดเร็วกว่าปกติ เพราะไม่แน่ใจว่าความเคลื่อนไหวของทหารทั้งสองฝั่งจะนำไปสู่เหตุการณ์อะไรในคืนต่อไปหรือไม่ อย่างไรก็ตามฝ่ายความมั่นคงของไทยยืนยันว่าจะไม่ใช้กำลังตอบโต้ แต่จะรักษาความพร้อมในทุกด้านเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉิน โดยเฉพาะการสื่อสารกับกองกำลังของกัมพูชา ซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงสถานการณ์เปราะบางเช่นนี้ ทางเจ้าหน้าที่ระบุว่าความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อยก็อาจนำไปสู่ความตึงเครียดที่คาดไม่ถึง ดังนั้นการคงไว้ซึ่งสติและสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาจึงเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างรอบคอบ แม้หลายคนจะตั้งคำถามว่าทำไมกัมพูชาจึงเลือกตั้งฐานในระยะประชิดเช่นนี้ แต่นักวิเคราะห์มองว่าปัจจัยอาจเกี่ยวข้องกับการเสริมกำลังในพื้นที่พิพาทบางจุด ซึ่งถูกจับตามองจากทั้งสองประเทศมายาวนาน การขยับตำแหน่งเพียงไม่กี่สิบเมตรอาจมีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่เพียงความตั้งใจเฝ้าระวังตามปกติเท่านั้น สิ่งนี้จึงกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเป็นสาเหตุให้ไทยต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกันประชาชนในโลกออนไลน์จำนวนมากได้แสดงความกังวลต่อสถานการณ์นี้ หลายคนเรียกร้องให้รัฐบาลไทยดำเนินการอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุปะทะแบบเมื่อหลายปีก่อน ขณะที่บางส่วนเห็นว่าควรใช้ช่องทางการเจรจาและยึดแนวทางสันติวิธีเป็นหลัก เพื่อรักษาความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อชาวบ้านบริเวณแนวชายแดน ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ยังคลุมเครือ สิ่งที่ทุกคนหวังมากที่สุดคือทั้งสองฝ่ายจะสามารถสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาและแก้ไขความเข้าใจผิดได้โดยเร็ว เพราะเพียงแค่ระยะห่าง 70 เมตรอาจกลายเป็นช่องว่างเล็กๆที่นำพาความขัดแย้งครั้งใหญ่ได้ หากไม่มีการจัดการที่ถูกต้องรอบคอบและคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญที่สุด